สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสำริดสิทธิ์ผู้พันตู่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิชัยปอพินพัฒน์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสมิงแดงวอจักรวุฒิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือราชเดช ที เอ็น มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับเป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสำลิดสิทธิ์ผู้พันตู่นะครับหรือว่าสอเดชะพันธ์นะครับหรือว่าเพชรลูกต้นลูกบ้านใหญ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับหรือว่าใต้เพชรบุรีหรือว่าเกียรติรวมพลังไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสำลิดนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีวัย สิบห้า ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จอมทัพมวยไทยนะครับมีพลเรือตรีสุนิ สันติชัยนะครับพงสุวรรณนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับเขาเปิดเกมเตะต่อยแรงนะครับล็อกลัดตีเดี๋ยวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนนะครับ เพชรเดชฤทธิ์นะครับนพเดชมวยไทยที่จังหวัดระยองนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่จังหวัดระยองนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนน เพชรเดชฤทธิ์นะครับทวีศักดิ์เล็กสี่พลังที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนกล้าศึกสอสละชีพที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองไฟต์สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโชกุนนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัยสิบสี่ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับมีอาจารย์ดามนะครับนาคอกดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีเสียนุปานบุรีนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับบู๊เปิดเกมนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับ สามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้คะแนนนัดที ใต้เพชรบุรีนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้นักยกที่สี่นะครับคีเหลียนเพชรสี่หมื่นนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกเป็นคู่ที่ห้าหลังถ่ายทอดสดนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรเมืองเสือปอมงคลอินนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับวันนั้นก็ชกเป็นคู่ที่ห้าหลังถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่าโชคดีนะครับนักมวยในรายการนะครับนี่มีนับน็อกกันไว้นะครับจึงได้ชกช่วงถ่ายทอดสดนะครับแต่ก็ชกแค่สามยกเท่านั้นเองนะครับสามฟอร์มล่าสุดของธนาแฟนน้ำเงินนะครับก็แพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟนะครับ ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มการชกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่านิดๆนะครับชื่อมวยก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับเนื่องจากว่า เคยชกเป็นคู่ที่หนึ่งคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีชกในรายการมวยไทยเจ็ดสีแล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายล่าสุดชกเป็นคู่ที่ห้านะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับก็ดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงจะมาก่อนครับวันนี้น่าจะช่วยได้เยอะนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสำลิดสิทธิ์ผู้พันตู่นะครับดูชื่อมวยกระดูกมวยมาก่อนครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิชัยปอพินพัฒน์นะครับหรือว่าครัว จิรพัฒน์ซีฟู้ดนะครับหรือว่าสอสมานกาเมนชื่อเก่าก็ฤทธิ์ชัยยานะครับบ่อเทคโนหลวงปู่สวงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือว่าสอดำเนินพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิชัยนี้เป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัย สิบแปด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอสมานกาเมนนะครับมีเสี่ยสมานบุญยอนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนแมนสิทธิ์เจนิ่มนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็พลิกชนะก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับหมดสี่ยกหมดสามยกนะครับดูว่าราคาบนล็อกนะครับเป็นรองเยอะนะครับแต่ว่ายกที่สี่มาได้ฟันศอกคู่ต่อสู้แตกนะครับก็เลยพลิกกลับมาเอาชนะคะแนนไปได้นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่เวทีช่องเจ็ดสีสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสิบแปดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีชนะคะแนนเพชรบุญชูแอสสันปาตองนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็พลิกแพ้คะแนนฤทธิชัยนะครับสสมานกาเมนที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับล่าสุดนี่แพ้คะแนนเพชรพิชิตชัยนะครับนายกเอทาสาราที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดชนะหนึ่งไฟแล้วก็สรุปแพ้สองไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มดูว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับเดือน พฤษภาคม ปีหกหกนะครับก็ประมาณสามเดือน สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับวันนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่จึงชกน้ำหนักปล่อยๆนะครับต้นๆเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องสุรินทร์นะครับที่ ชิงทำก่อนอาศัยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีออกนำไปก่อนนะครับกลางอากาศนี่มีไม่ต่ำกว่าสิบห้าช่วงตัวนะครับแต่ว่ากลางยกสี่นะครับไปพลาดโดนศอกมีบาดแผลแตกมีตำหนินะครับสุดท้ายก็พลิกแพ้ให้กับทางด้านฤทธิชัยปอพินพัฒน์ไปนะครับฝ่ายล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงฤทธิชัยปอพินพัฒน์นะครับที่ พลิกชนะคะแนนทางด้านก้องสุรินทร์มาได้ในไฟล่าสุดที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องสุรินทร์นะครับซึ่งการเตรียมตัวการฟิตซ้อมเต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่แน่นอนนะครับคู่นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไม่มีการหลับหล่นนับนอกหรือว่ามีบาดแผลแตกนะครับผมดูว่าจังหวะฝีมือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์นะครับจังหวะฝีมือดูรวดเร็วกว่านะครับวงนอกหลักเหลี่ยมดูดีกว่านะครับวันนี้ต้นๆนำไปก่อนอีกแน่นอนนะครับไปปลายก็น่าจะประคองตัวแล้วก็เอาชนะคะแนนทางด้านฤทธิชัยนะครับปอพินพัฒน์นะครับแก้แค้นได้ได้สำเร็จนะครับไปเป็นแบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับหรือว่าเพชรสี่หมื่นหรือว่ากอลุ่งธนเกียรตินะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันนะครับหรือว่าเพชรเล็กลิขิตรถยกนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสมิงแดงนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับมีคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับมีเสียไก่วอจักรวุฒินะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรวิเศษเพชรเกตเพชรที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนลูกช้างเพชรสมนึกที่เวทีช่องเจ็ดสีล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมพลคนสมุยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วฟ้าน้อยนี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณนะครับมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีคุณชัชนันท์นิสวงศ์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางแทงแรงหมัดศอกคมนะครับ ฟอร์มสดอันตรายนะครับต้นๆนี่ถือว่าเป็นประเภทอาวุธหนักแรงอีกหนึ่งคนนะครับอันตรายเลยนะครับต้นๆนะครับปลายๆก็ เป็นประเภทอาวุธ สวยงามนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแทงลึกแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับห้าไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครที่สำคัญนี่เป็นการน็อกไปถึงสี่ไฟเลยนะครับฟอร์มสดมากๆคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับพบกันถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับ สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับยอดอาชาในนะครับเกียรติวิสุทธิ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับ หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนนิเชาเอราวัณที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนด้วยกันนะครับด้วยนะครับล่าสุดนะครับล่าสุดนี่ชนะน็อกยกที่สามนะครับไข่มุกขาววจักรวุฒิที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับก็คือเพื่อนร่วมค่ายของสมิงแดงในวันนี้นะครับวันนั้นทางด้านแก้วฟ้าน้อยมาเข้าเวรแทนด้วยนะครับแต่ว่าอาศัยความสูงความยาวนะครับ แทงเข่าเอาชนะน็อกทางด้านไข่มุกขาวหักปากกาเซียนทุกสำนักไปได้แบบสวยงามเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะรวดทั้งสามไฟต์แล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึงสองไฟต์เลยนะครับคู่นี้เป็นประเภทฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับฝีไม้ลายมือเข่าในนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าสูงสูงยาวๆเข่าแหลมแทงเจ็บแทงลึกนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบสรีระส่วนสูงนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครจะไม่เสียเปรียบรูปร่างนะครับดูว่าวันนี้ก็ยังได้เปรียบรูปร่างได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับแล้วที่สำคัญนะครับดูว่าเข่าแหลมแทงเจ็บแทงลึกมากกว่านะครับวันนี้ก็บทเบียดไปแล้วก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันนะครับฝีไม้ลายมือเข่าในอาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมชอบไปที่ความสูงความยาวนะครับวันนี้ได้ได้เปรียบได้สูงได้ยาวได้ลอยนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บแทงลึกนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านสมิงแดงนะครับวจักรวุฒินะครับไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับหรือว่าสอเพชรจำรัดหรือว่าชออัจฉริยะส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับหรือว่าพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับราชเดชก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ที เอ็น มวยไทยนะครับมีคุณนกน้อย ที เอ็น มวยไทยนะครับหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับวงในไล่แขนปั้มตีหมัดศอกรุนแรงนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับราชเดชก็มีแพ้น็อกยกที่สี่เด่นสิทธินายกทวิปตพงศ์นะครับที่จังหวัดระยองนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่จังหวัดระยองนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธินายกทวิปตพงศ์ที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่หนึ่งอาลีฟสอเดชะพันธ์นะครับในศึกวันลุมพินีสามฟอร์มล่าสุดแพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับคิวทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรนะครับวัย สิบเจ็ด ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีเสี่ยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชำนาญพิบูลสุขนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีทางด้านขวัญเพชรสอสุวรรณภักดีนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับดีกรีไม่ธรรมดานะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับอดีตนะครับแล้วก็แชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ประเทศไทยด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้สละไปแล้วก็ยังได้ครองอีกตำแหน่งหนึ่งอีกแชมป์อีกแชมป์หนึ่งนะครับนั่นก็คือแชมป์ True for You นะครับแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ที่เวทีรังสิตล่าสุดเลยนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันหมัดศอกคมนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะน็อกยกที่สี่นะครับฉลองชัยเลขากอแปดริ้วที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนนะครับเจริญเจริญเงินนะครับบุญลานามวยไทยที่เวทีรังสิตนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีรังสิตด้วยนะครับสามารถเอาชนะเจริญเงินก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับไปสะดุดแพ้คะแนนปังต่อพอหลักบุญที่ เวทีราชดำเนินราชดำเนินนะครับในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์มานะครับวันนั้นปังต่อสับศอกได้นับแปดก่อนในยกที่สามครับสุดท้ายก็ ชนะคะแนนทางด้านคิวทองไปนะครับไฟล่าสุดคิวทองก็สะดุดแพ้คะแนนให้กับปังต่อไปสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะสองไฟแล้วก็แพ้หนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคิวทองจะดูดีกว่านิดๆเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูดีดูดีกว่านะครับดูมาก่อนนะครับอายุเยอะกว่าน่าจะชกมวยมาก่อนนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะเป็นนักมวยอยู่สายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำสายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับก็จะชกอยู่สายนี้เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับก็เหมือนเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินคิวทองนี่โดยปกตินะครับจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้น่าจะเป็นไฟแรกเลยนะครับที่มาเยือนในสายศึกเกียรติเพชรก็ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับ ชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงก็อาจจะดูชกมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ดีกรีของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับไม่ธรรมดาเลยครับล่าสุดนี้แชมป์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของ ทู โฟร์ ยู ที่เวทีรังสิตด้วยนะครับก็ดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินช่วงหลังๆจะดูดีกว่านะครับชื่อมวยอาจจะชกมาชกมวยมาที่หลังนะครับแต่ว่าช่วงหลังร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงสามฟอร์มหลังสุดนี้สะดุดแพ้ไปถึงสองไฟก็ดูว่าร่างกายดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วนะครับก็ยังชอบไปที่ทีมเยือนอย่างฝ่ายน้ำเงินนะครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับชื่อมวยอาจจะมาที่หลังชกมวยที่หลังก็จริงนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าชก ฟอร์มดีกว่านะครับเพราะว่ามีชนะมากกว่าแพ้นะครับแล้วก็ที่สำคัญดีกรีแชมป์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ด้วยนะครับวันนี้น่าจะข้ามถิ่นมาเอาชนะคะแนนเจ้าถิ่นอย่างราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสำลิดสิทธิ์ผู้พันตู่นะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบนิดๆนะครับและคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับเคยแพ้มาก็จริงนะครับแต่ว่าวันนั้นต้นๆนำไปก่อนเยอะเลยนะครับแต่ว่ามาพลิกแพ้ไปปลายมีแผลแตกนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับและคู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่ร่างกายดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าชอบความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วฟ้าน้อยแทงแหลมแทงเจ็บแทงลึกมากกว่านะครับคู่ที่สามมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันและคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชื่อมวยอาจจะมาที่หลังชกมวยที่หลังนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่านะครับช่วงสามฟอร์มหลังสุดนี่ฟอร์มดีกว่านะครับร่างกายดูดีกว่านะครับวันนี้ มาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ